เตือนภัยหญิงที่เขามาเคาะกระจก
อืม อืม
รถนะฮะเวลาเราจอดรถตามสี่แยกเนี่ยเคาะขอเงินสิบบาทยี่สิบบาท
ค่ะ ค่ะ
อืม
บางคนก็ใจดีบางคนก็ใจบุญนะครับก็ทำทานกันไปเนี่ยแหละครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ปรากฏว่าหญิงคนหนึ่งถ่ายคลิปไว้แล้วก็โพสต์ลงในโลกโซเชียลเพราะเจอคนเนี้ยมาเคาะขอเงินหลายครั้งแล้วนะครับเคยให้ไปก่อนหน้านี้ก็เลยมีการพูดคุยกันว่าไปทำงานด้วยกันไหมมีการแพ็คของเนี่ยมีงานแพ็คของวันละร้อยสองร้อยบาทเอาไหมดีกว่ามานั่งขอเงินตามสี่แยก
ค่ะ ค่ะ ทำไหม? เออ ค่ะ อืม
หญิงคนนี้ตอบว่าอย่างไรและมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในคำกล่าวของเธอว่าอย่างไรบ้างไปติดตามพร้อมกันแล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
อะไรนะคะ
หิวข้าวขอตังค์กินข้าวสักยี่สิบบาทหน่อยค่ะ
คือ ไม่มีเลยค่ะไม่มีเงินสด
อืมที่บาทก็ได้พี่หิวข้าว
ไม่มีค่ะโทษค่ะ
ค่ะ
เราเคยบอกให้เธอไปทำงานที่บ้านเราแล้วนี่ตอนนั้นอ่ะ
อันหนูไม่หนูทำไม่ได้ค่ะ
เรามีงานให้ทำเนี่ยได้วันละตั้งหนึ่งร้อยร้อยสองร้อยบางวันก็ได้สองร้อยแค่แพ็คของเฉยๆทั้งชีวิตจะมาเดินจะเดินขอเงินคนอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
ไม่ค่ะให้ลูกหนูจบม หกหนูก็หายแล้วค่ะ
กว่าลูกจะจบก็อีกตั้งกี่ปีลูกอยู่มไหน
ม ห้า
ก็จะเนี่ยเรามีงานให้ทำคนอื่นเขาก็ลำบากเหมือนกันกว่าจะได้เงินแต่ละบาท นี่ก็ไม่ได้ขอเงินใครเหมือนกันก็ทำงาน เรามีงานให้ทำบอกให้เธอเดินไปบ้านเราเธอก็ไม่เดินไป ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอกนะ ไม่มีเงินกินข้าวก็ต้องทำงาน
พี่ชื่อพี่อะไร
ชื่อฟาง
พี่ฟาง
จ้ะ
จ้า
ถ้าอยากได้เงินก็ต้องทำงานนะเข้าใจปะ อ่ะ พูดไม่ทันขาดคำ
<chuckles>
อะไร ไม่ตกใจ
เอ
เออ
หันไปขอคันอีก
อ
คัน
คัน
คันหนึ่ง
ข้างๆเออคันข้างๆก็อาจจะใจบุญไงพี่ฟางเคยใจบุญมาแล้วรอบนึงเสนองานให้ด้วย
อีกคันหนึ่งเลย ค่ะ
บ้านอยู่ข้างๆแถวๆนี้แหละ
เออ
เออเดินไปตรงนี้เดี๋ยวมีงานทำวันละร้อยสองร้อยนะ
อืม ค่ะ
ไม่ต้องมาขอเขา
เออพี่ฟางเขาก็ทำงานหาเงินเหมือนกันแต่เขาก็เห็นใจนะก็เลย
เออ
ค่ะ
เสนองานเขาเรียกว่าเป็นอาชีพอะ
อืม
แต่เขาบอกว่าอ๋อไม่ไม่ถนัดค่ะ
อืม
ไม่ทำ
ทำไม่ได้
ไม่ชอบไม่ชอบอาชีพชอบอาชีพนี้ค่ะขอค่ะ โอ้เอาถึงกับตะลึงกันไปนะครับคนถ่ายคลิปคือคุณฟางเนี่ย
ค่ะ
ก็งงกันไปไม่เป็นเลยทีเดียวนะครับเจอหญิงคนที่มาเคาะกระจกขอเงินอยู่ข้างถนน เขาจำได้ว่าคนนี้คือเจ้าเก่าเจ้าเดิม
อืม
เขาพยายามเสนองานให้ตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วไปแพ็คของไหมวันละ
ครับ
ค่ะ
ร้อยหนึ่งหรืออ่าวันดีๆก็สองร้อยได้แหละ
อืม
อืม
ไม่ต้องมาเดินขอเงินกลางแดดแบบนี้ก็พยายามบ่ายเบี่ยงไปบ่ายเบี่ยงมานะครับไม่ยอมทำงานนะครับอ้างว่าไม่มีวุฒิการศึกษาบ้างเธอบอกว่าแพ็คของไม่ต้องใช้วุฒิ
ค่ะ
ใช้แต่ความ
อืม
ความชำนาญแล้วการทำงานไปเรื่อยๆนะครับก็เนี่ยแหละครับเธอบอกว่า
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ชวนมาแล้วหญิงคนนี้ก็ไม่ไป นะครับหญิงในคลิปก็บอกว่าอ๋อหนูขอไม่เยอะหรอกค่ะสิบบาทยี่สิบบาทก็ได้นะครับแล้วก็อ้างเรื่องของลูกว่าเดี๋ยวจะส่งลูกเรียนจบม
อืม
หก ตอนนี้ลูกอยู่ม
ค่ะ
ห้า แล้ว เจ้าของโพสต์ก็เลยแนะนำว่าถ้าอยากได้เงินต้องทำงานจะมาขอแบบนี้ไม่ได้นะครับสุดท้าย
ค่ะ
ก่อนที่จะเดินจากไปไปขอรถคันข้างๆเขาบอกว่าไงรู้ไหมอ๋อหนูไม่สู้งานค่ะ
ค่ะ อืมอ้าว
อ๋อเหรอ
<laughs> หนูไม่สู้งาน
อ๋อเราฟังไม่ถนัดช่วงท้ายก่อนจะหันไปใช่
อืม
เออ
ไหมฮะ
ครับก็ไปหาหาไปไปหาคนอื่นต่อไปนะครับที่จะมีจิตกุศลมีจิต <laughs> เป็นเป็น ใจบุญแล้วครับเห็น
ค่ะ
อืม
คนที่ตกทุกข์ได้ยากแต่คนไทยเยอะนะครับ
อืม
ครับ
และเราพยายามยื่นโอกาสเหล่านี้ให้เนี่ยก็บางคนก็ปฏิเสธนะเพราะว่าการขอทานเนี่ยง่ายกว่านะครับจริงๆแล้วการขอทานแบบนี้ผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
กฎหมายก่อนหน้านี้มีการออกมาระบุอย่างชัดเจนว่าคุณห้ามเดินขอทานอีกต่อไปแล้วห้ามนั่งขอทานด้วยแหละ
อืม ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้าจะทำกิจกรรมที่แสดงออกซึ่งความรู้ความสามารถเนี่ยสามารถจัดกิจกรรมเหล่านั้นแต่ต้องไปขออนุญาตจากพื้นที่
อืม
ค่ะ
ซะก่อน
ใช่
ว่าเดี๋ยวขอเล่นดนตรีตรงนี้แล้วก็รับบริจาค
อืม
เอออย่างนั้นได้
แต่ไม่ใช่การขอทานนะ
ค่ะ
เออ
แบบนี้ไม่ได้นะครับ
อืม แล้วก็ที่สำคัญเป็นอันตรายด้วยนะ ต่อคนที่ใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้นเนี่ย ไม่เห็นแล้วชนเข้าไปทำยังไงอะนะคะ
อืม